ครับ สาวทางลำปางอาจจะคอยคณะของ
ซึ่งนักเรียนโรงเรียนของเรานี้ประกอบไปด้วยชน ชาวไทยภูเขาเผ่าเย้าอพยพมาจากต้นน้ำเอ และชาวอีสานที่อพยพมาจากหลายจังหวัดทั่วภาคอีสาน
ผู้อำนวยการโรงเรียนนะครับท่านคณะครูอาจารย์ แล้วก็เพื่อนข้าราชการตำรวจฝ่ายการสื่อสารห้ารวมทั้งนักเรียนโรงเรียนผาช่อวิทยาที่น่ารักทุกท่านนะครับ สืบเนื่องจากที่เราทราบกันอยู่แล้วว่านะครับว่าปีนี้ เป็นปีที่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวนะครับท่านจะดำรงพระชนพรรษา แปดสิบสี่ พรรษานะครับทางสำนักงานเทคโนโลยีสารสนเทศและการสื่อสารได้รับการสนับสนุนนะครับจากผู้มีจิตศรัทธานะครับและผู้ที่จะร่วม ในมหากุศลครั้งนี้นะครับจำนวนทั้งสิ้นเกือบสองร้อยคันนะครับและก็ได้นำมอบให้กับโรงเรียนต่างๆที่อยู่ในส่วนภูมิภาคนะครับโดยเฉพาะโรงเรียนที่อยู่ในถิ่นทุรกันดารนะครับแล้วก็ประสบกับปัญหาของเด็กนักเรียนนะครับซึ่งการเดินทางมาไม่สะดวกนะครับนะครับ ทั้งหมดนี้นะครับก็เป็นความปรารถนาดีนะครับที่พวกเรานะครับข้าราชการตำรวจฝ่ายการสื่อสารห้า ข้าราชการตำรวจจากกองตำรวจสื่อสารและก็สำนักงานเทคโนโลยีสารสนเทศมีแล้วก็มอบให้กับพวกท่านทุกคนครับผมก็ขอ มอบสิ่งเหล่านี้นะครับให้กับท่านผู้อำนวยการณวันนี้นะครับ
โอกาสนี้นะครับทางโรงเรียนผาช่อวิทยาสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมลำปางเขตสาม ต้องขอขอบคุณท่านพลตำรวจโทสมเด็จขาวขำ ผู้บัญชาการ สำนักงานเทคโนโลยี สารสนเทศและการสื่อสาร ที่ได้มอบจักรยานในโครงการ รวมใจพักมอบจักรยานเพื่อการศึกษาเฉลิมพระเกียรติเนื่องในวโรกาส ที่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว มีพระชนมายุครบแปดสิบสี่พรรษา ก็ขอขอบคุณท่านไว้ณโอกาสนี้ด้วย
หญิงมนัสนันท์คำสิงห์ชั้นประถมศึกษาปีที่หกขอขอบคุณพี่ๆตำรวจที่มามอบรถจักรยานให้โรงเรียนของหนูขอบคุณค่ะ
สวัสดีค่ะ หนูเด็กหญิงมณีมนสารฤทธิ์นะคะ เป็นตัวแทนของนักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่สาม เป็นตัวแทนของโรงเรียนผาช่อวิทยานะคะ ก็ขอขอบคุณ คณะตำรวจนะคะ ที่ได้มามอบจักรยานให้กับโรงเรียนพวกหนูนะคะ ถือเป็นเกียรติอย่างยิ่งเลยนะคะ พวกหนูก็จะ นำจักรยานไปใช้ในทางที่ดี แล้วก็จะดูแลรักษาอย่างดีค่ะ
ผมชื่อเด็กชายปิยวัฒน์ อุปรัตน์นิยกุล เป็นตัวแทนของโรงเรียนผาช่อวิทยา ผมก็ขอขอบคุณคณะตำรวจทุกท่าน ที่ให้รถจักรยานพวกผมนะครับ ก็พวกผมจะเอาไว้ใช้อย่างดีและรักษาดูแลอย่างดีเลยครับ ไม่ให้มี อะไรฝุ่นอะไรเกาะเลยครับ ผมก็ขอขอบคุณจากใจจริงเลยนะครับ
บน ฟ้ามีเมฆลอย บนดอย มีเมฆบัง มีสาวงามชื่อดัง อยู่หลัง แดนดอย หนุ่มน้อยที่ยังบ่เคยมา ตอนนี้ผมเป็นหนุ่มแล้วครับ มีแม่หญิงมาลัย แต่ยังเอาผมมา เจอกันเมื่อสองสามปีก่อน ผมเป็นละอ่อนและตุนกัน ฮักเป็น